ตลาดรถยนต์มินิแวน เจ็ด ที่นั่งในไทยเนี่ยปีนี้มาแรงมาก เพราะตอนนี้ก็มี Veloz เจ้าตลาดมาท้าชิง แล้วปลายปีนี้ก็จะมี Hyundai Stargazer เป็นรถเจ็ดที่นั่ง หน้าตาจะแปลกๆนิดนึง คล้ายๆ Starlet ย่อส่วน และเชื่อว่าสถานการณ์แรงขนาดนี้ Suzuki เองจะต้องซุ่มทำอะไรบางอย่างแน่นอน ข่าวล่าสุดจากเว็บไซต์ autodriver dot com จากประเทศอินโดนีเซีย เขาระบุสเปคของ New Ertiga Hybrid มาให้รับชมกัน ซึ่งคนไทยอาจจะต้องจับตารอคันนี้ให้ดีว่าคุณจะชอบพละกำลังที่แรงขึ้นและดีขึ้นแค่ไหนกัน สเปคเบื้องต้นของ New Ertiga Hybrid ก็คือติดตั้งเครื่องยนต์ เค สิบห้า ซี Dual Jet หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลัง หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ถ้าแยกเฉพาะมอเตอร์ขนาดจิ๋วเขาก็จะให้กำลัง สามสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกสิบ นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ย ยี่สิบจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร เจ๋งไหมล่ะ ถึงแม้ว่าแรงม้าอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถือว่าแรงกว่า Xpander และ Veloz อีกพอสมควร สำหรับเวลาการผลิตของ Ertiga Hybrid หรือว่า เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid ยังไม่มีใครทราบเลยว่าในอินโดจะขึ้นลายเมื่อไหร่ เวลาเท่าไหร่ และเราก็ไม่รู้ว่าในไทยเนี่ยจะได้ขายเมื่อไหร่ ซึ่งเป็นไปได้ว่าถ้าเจ้าสองคันนี้ไฮบริดมาขายในไทยอาจจะขายดีกว่าเดิมก็ได้ เพราะว่าเลขแรงม้ามันแรงขึ้น ถ้าราคาไม่แพงนะครับ อย่างไรก็ตามก็ติดตามข่าวนี้กันให้ดีๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจรถมินิแวนเจ็ดที่นั่งราคาดี